นก หนึ่งในสัตว์ที่พบได้โดยทั่วไปในปัจจุบัน แต่น้อยคนนักที่จะรู้ว่าพวกมันคือไดโนเสาร์แห่งโลกปัจจุบัน นกในปัจจุบันนั้นเป็นเพียงหนึ่งในไม่กี่ส่วนของอดีตอันแสนยาวนานของนกที่มีมาตั้งแต่ยุคจูราสสิก โดยที่พวกมันมีวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์ที่มีขนนกในกลุ่มของพาราวิส ซึ่งลักษณะที่ช่วยให้พวกมันสามารถโบยบินได้นั้น ล้วนแล้วแต่ผ่านกระบวนการวิวัฒนาการลักษณะพิเศษต่างๆขึ้นมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระดูกที่เต็มไปด้วยช่องอากาศ ถุงลม และ Propatagium ซึ่งเป็นกล้ามเนื้อที่เชื่อมระหว่างไหล่และกระดูกข้อมือที่เป็นส่วนหนึ่งในโครงสร้างของปีกนก แต่ด้วยการที่ Propatagium เป็นกล้ามเนื้อชนิดหนึ่ง ทำให้ลักษณะพิเศษที่เกิดจากการวิวัฒนาการนี้ มักจะไม่สามารถพบได้ตามฟอสซิลโดยทั่วไป และยากต่อการเก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อการศึกษาวิวัฒนาการของนก นักวิจัยจึงได้มีการจัดตั้งทฤษฎีใหม่เพื่อใช้ในการศึกษาและวิจัย Propatagium
สำหรับการศึกษาวิจัย Propatagium นั้น ผู้วิจัยได้ทำการศึกษา สอง แบบ หนึ่ง คือดูจากฟอสซิลโดยตรง พบว่าในไมโครแรปเตอร์และคอดิปเทอริกส์มี Propatagium อยู่แน่นอน เพราะพบร่องรอยของ soft tissue ในส่วนของ Propatagium อยู่ในฟอสซิลของพวกมัน อีกวิธีหนึ่งในการศึกษานะครับ คือการศึกษาจากองศาการวางตัวของแขนในฟอสซิลที่ยังมีความต่อติดกันอยู่ โดยเทียบสัตว์ที่ไม่มี Propatagium กับสัตว์ที่มี Propatagium กัน ว่ามีความแตกต่างหรือไม่ แล้วดูว่าไดโนเสาร์ที่มี Propatagium นั้นมีองศาเท่าไหร่ พอจะมีเทรนด์หรือไม่ว่าพวกที่มี Propatagium จะมีองศาประมาณเท่าไหร่ ผลออกมาคือมีความแตกต่างขององศาอย่างชัดเจนทั้งในองศาของข้อศอกและองศาของข้อมือครับ สำหรับการศึกษาองศาของการวางตัวของแขนในฟอสซิลของไดแอปซิดและพวกนกนะครับ พบว่ามีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน โดยที่แบ่งออกเป็นองศาของข้อศอกและองศาของข้อมือ ซึ่งมีความแตกต่างกันทั้งคู่ครับผม สำหรับองศาของข้อศอกนั้นมีเทรนด์ในการเกิดพร้อมกันกับ Propatagium ครับผม แต่ในกรณีขององศาข้อมือ การเกิดของมันน่าจะเกิดขึ้นหลัง Propatagium เกิดขึ้นได้พักหนึ่งครับ สำหรับองศาของข้อศอกนะครับ จะสอดคล้องกับ Propatagium โดยตรง แต่องศาของข้อมือในพวกที่มี Propatagium นั้นพบได้หลายแบบด้วย โดยแบ่งเป็นพวกที่มีกึ่งแขนกึ่งปีก และพวกที่มีปีกเต็มรูปแบบครับผม จึงบอกได้ว่า Propatagium นั้นเกิดขึ้นก่อนที่จะมีปีกที่ใช้บินได้อย่างแท้จริง และก่อนที่จะมาใช้ในการบินนั้น มันเคยทำหน้าที่มาก่อน โดยน่าจะเกี่ยวกับการช่วยให้ไดโนเสาร์สามารถจับวัตถุสิ่งของหรือสัตว์อื่นๆได้ง่ายขึ้นครับผม ถึงตรงนี้ผู้ฟังหลาย ๆ ท่านก็คงจะเริ่มสงสัยแล้วว่า แล้วไดโนเสาร์กลุ่มไหนล่ะ ที่มี Propatagium อยู่ คำตอบก็คือไดโนเสาร์ของกลุ่มมานิแรปเตอรันนั่นเอง สำหรับไดโนเสาร์กลุ่มนี้เป็นไดโนเสาร์เทอโรพอดในกลุ่มของซีโรลูซอร์หรือไดโนเสาร์ที่มีขนแบบนก กลุ่มนี้มีความหลากหลายสูง ไม่ว่าจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีกรงเล็บอย่างเทอริซิโนซอร์ไดโนเสาร์เล็บเดียวอย่างอวาเรสซอร์หรือจะเป็นไดโนเสาร์ที่มีลักษณะคล้ายนกขึ้นมาเรื่อยๆ อย่างโดรเมโอซอร์หรือว่าทรูดอนทิดนั่นเองครับผม สุดท้ายนี้ผลประโยชน์ที่เราได้รับจากการวิจัยนี้ก็คือ เราจะทราบว่าการวิวัฒนาการของปีกของนกเกิดขึ้นมาในช่วงไหน มีวิวัฒนาการอย่างไรบ้าง และสามารถนำไปต่อยอดได้ในอนาคตครับผม